หนูก็กำลังมีน้องอยู่ เห็นใจหนูหน่อยนะ หนูก็ มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน
เมาฉ่ำยำบันเทิง โดนดราม่าไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ล่าสุดเนี่ยก็ออกมาระบายความในใจหลังโดนถล่มในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อพร้อมขอร้องทุกคนเห็นใจหนูหน่อยหนูก็มีชีวิตจิตใจ เรียกว่าโดนดราม่าถล่มไปทุกเรื่องเลยจริงๆค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองมาได้ประมาณสองเดือนแล้วค่ะแต่ว่าไม่วายกลับมีเรื่องให้เจนนี่เนี่ยต้องเครียดหนักเมื่อเจ้าตัวเจอดราม่าใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งงานของแก้มบุ๋มกับพี่พีทที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะซึ่งเจนนี่เนี่ยก็ไม่ปล่อยให้ดราม่านานค่ะออกมาชี้แจงว่าชุดที่เธอใส่ไปงานแต่งงานของแก้มบุ๋มกับพี่พีทนั้นไม่ใช่ชุดสีขาวแต่เป็นชุดสีบลอนด์เบาๆเหลือบเงินเทาซึ่งเป็นสีตรงธีมงานแต่งของแก้มบุ๋มกับพี่พีทด้วยค่ะ
มันไม่ใช่สีขาวนะคะทุกคน
มันเป็นเหลือบเงินนะตัวเอง
มันเป็นเหลือบ silver นะคะ
เหลือบเงินเงินนะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยไม่มีใครว่าดราม่าจะเป็นชุดเจ้าสาวหรอก อันนี้ไม่ใช่ชุดเจ้าสาว
มันเหลือบเงินค่ะมันมีลายเทาด้วยนี่เห็นไหม
ไม่ใช่ค่ะทุกคนแต่อันนี้มันก็จะออกสีบลอนๆเบาๆนะคะ
พี่ยูพี่ยูนั่งตัวนั้นครับ
ถ้าเกิดสะท้อน
ออก silver silver หน่อย
แสง silver นิดนึง
ตรงธีมอยู่ค่ะ
สีกรมมันยาวค่ะทุกคน แต่สีกรมมันสวยมาก
ใส่แล้วสวยมากๆแต่ลาก่พื้นนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะ
ใช แต่มันลากพื้นทุกคน มันลากพื้นจริงๆ
ว่าเอาลิปบิโอในกระเป๋าไหม
อยากเห็นไหม บีเบลชุดสีกรมมาให้หน่อยเลย
สวยดังเจ้าหญิงโอ้ย spoil มาก
อ๋อหาว่าโกหก
นู่นเดี๋ยวเอาสีกรมให้ดู
เดี๋ยวว่าโกหก
สวยมาก อย่าหาว่าไม่เตรียมนะคะ เตรียมแล้วแต่ว่ามันไม่เหมาะ เราก็ต้องเอาที่เหมาะ
มันยาวมากเดี๋ยวน้องสะดุดพอยิ่งท้องมึงท้องด้วย
แล้ว
นี่ค่ะ
ธีมเขามีสีเงินฟ้าทอง
silver light blue silver
กลม ยิ้วละฟ้า
กลมแล้วก็
ฟ้าทอง
โก
แม้ว่าเจนนี่จะชี้แจงดราม่าไปแล้วนะคะแต่ก็ไม่วายกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่องไม่หยุดจนเจนนี่เนี่ยต้องออกมาระบายความในใจเป็นครั้งแรกหลังเธอเจอดราม่าเข้าใจผิดถึงเรื่องชุดไปร่วมงานแต่งงานของแก้มบุ๋มและพี่พีทพร้อมขอร้องทุกคนเห็นใจหนูหน่อยหนูก็มีชีวิตจิตใจเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจนนี่กันเลยค่ะ
เสียใจไหม มันก็เสียใจนิดหน่อย แต่ว่าหนูจะไม่ให้มามีผลกระทบ มากนะคะ เพราะว่าหนูก็กำลังมีน้องอยู่ ก็ ไม่อยากเครียดเยอะ แต่ว่าพี่ๆทุกคนก็เห็นใจหนูหน่อยนะ หนูก็ มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน อีกอย่างงานเป็นงาน มงคลสมรส ไม่อยากให้แบบว่า มีเรื่องไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่เราควรจะ ชื่นชมยินดีปรีดา
เรียกว่าเจนนี่เนี่ยก็ออกมาระบายความรู้สึกของเธอหลังโดนดราม่าเข้าใจผิดเรื่องชุดร่วมงานแต่งเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ ดังนั้นใครจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็เบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเจนนี่เนี่ยตั้งท้องอยู่ และเจนนี่ก็ขอร้องทุกคนที่เข้ามาดราม่าว่าเธอก็มีชีวิตจิตใจและเสียใจเป็นเหมือนกันค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ